สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะแพนจะทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่ารักครั้งนี้มีโอกาสสมหวัง หรือได้ครอบครองไหมนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โอ้เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ ขนาดอยู่เฉยๆนะ แค่หลิ่วตานิดเดียว โอ้โห คนเข้ามาเต็มเลยนะ แล้วพอเวลายิ่งพูดยิ่งมีเสน่ห์เนี่ย ทำให้ใครหลายๆคนอะ ปลื้ม อยากอยู่ใกล้ อยากพูดคุยด้วยนะ แต่บางมุมเขาก็นิ่งเงียบซะเหลือเกิน ชอบคิดอะไรเงียบๆคนเดียวปลีกวิเวกนะคะ สิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจบางครั้งอ่ะมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับด้านความสัมพันธ์ หรือเขาอยากที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ คือหมายถึงมีความรักที่ดีแล้วก็ต้องมีเรื่องฐานะ ความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้อง ความรักของเขาดูไม่หวือหวาอะไรสักเท่าไหร่นะคะ เพราะชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ต้องการความมั่นคงมากๆ ดูท่าทางเขาแล้วเนี่ยอาจจะมองว่า เขามีความแซ่บเวอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่จริงๆการใช้ชีวิตของเขาอะ เป็นชีวิตที่ยึดถือตามหลัก ความเป็นจริง เขาจะไม่เข้าข้างตัวเองจนเกินไป ถึงแม้ว่าหลายคนที่อยากจะได้ความสัมพันธ์จากเขา แต่เขาก็ไม่ได้เขาเรียกว่าถือดีถือเด่น หรือคิดว่าตัวเองอ่ะมีคนเข้าหาเยอะจะเล่นตัวหรืออะไรก็เปล่า แต่เขาคิดว่าความรัก มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเขา เพราะฉะนั้น ในการที่เขาเลือกยากเลือกเย็นหรืออะไรอ่ะ มันเป็นเพราะ เขา ไม่ต้องการความผิดพลาดหรือผิดหวัง เท่านั้นเอง แล้ว คุณกับเขาเนี่ยมันก็ เป็นในลักษณะที่คุยกันแล้วเข้ากันได้ บางครั้ง ไม่ได้พูดเยอะแต่คลิกกันน่าดู รู้ใจเขารู้ใจคุณ ต่างคนต่างมองตากันและรู้ใจ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีโอกาสสมหวังไหม ครั้งแรกเลย คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะถอยแล้วไม่ไหวแล้วในใจนะ ไม่ว่าแต่ก่อนนี้หรือตอนนี้อะไรก็แล้วแต่นะ เพราะว่ามันไม่สามารถจับต้องได้ในความรู้สึกของคุณ หรือการกระทำที่เขาทำให้คุณได้เห็น แต่ในอนาคตอันใกล้ครั้งนี้เนี่ย สิ่งที่คุณคิดอ่ะมันเริ่มที่จะมีทิศทางไปในทางที่ดีและลมเริ่มเปลี่ยนทิศแล้ว ตัวเขาจะมีความมั่นใจมากขึ้น ตัวเขาได้ตระหนักรู้หรือเขามั่นใจว่าเขาสามารถที่จะดูแลคุณได้ เขาสามารถที่จะ สร้างครอบครัวกับคุณได้ มีโอกาสสมหวังนะคะ